ตัวอย่าง 2.27 นะคะ เขาให้เราจำแนกประเภทและวาดกราฟของผิวโค้งกำลังสอง ที่อยู่ในรูปของสมการนี้นะคะ เราดูสมการตอนนี้ปุ๊บ เรายังไม่รู้หรอกว่ากราฟรูปนี้คือกราฟรูปอะไรนะคะ จนกว่าเราจะได้จัดรูปให้เสร็จก่อนนะคะ เราจะเห็นได้ว่าสำหรับตัวนี้นะคะ พจน์ที่เราต้องจัดก็คือตัว y นะคะ เพราะว่าจะมี y กำลังสองกับ y กำลังหนึ่งอยู่นะคะ ส่วน x กับ z เนี่ยมันอยู่ในรูปกำลังสองและไม่มีพจน์ที่เป็นกำลังหนึ่งมาด้วยนะคะ เราลองจัดนะคะ ก็จะได้ x ยกกำลังสองบวกนะคะ ครูเอา 4y ยกกำลังสองลบ 8y ไว้ด้วยกันนะคะ แล้วก็ ลบ z ยกกำลังสอง บวก 4 เท่ากับ 0 นะคะ วิธีการจัดนะคะ x ยกกำลังสองบวกครูเห็น 4y กับ 8y นะคะ มีตัวร่วมก็คือ 4 เนาะ ขออนุญาตดึงออกมา ก็จะเป็น y ยกกำลังสองลบ 2y ลบ z ยกกำลังสองบวก 4 เท่ากับ 0 นะคะ เราก็จะจัดกำลังสองสมบูรณ์ที่พจน์ของ y นะคะ ก็จะเป็นหน้ายกกำลังสองบวก 2 หน้า เอาลบเนาะ ตัวที ลบ 2 หน้าหลังนะคะ เพราะนั้นหลังต้องเป็น 1 เท่านั้น เพราะว่า 2 คูณ y ได้ครบละนะคะ บวกหลังยกกำลังสองก็คือ 1 ยกกำลังสองใช่ไหมคะ หักออกด้วยค่าที่เกินมาก็คือ 1 ยกกำลังสองนะคะ ลบ z ยกกำลังสองบวก 4 ยกมานะคะ ตรงนี้ นะคะ มันคือ กำลังสองสมบูรณ์นะคะ เราก็จัดรูป y ลบ 1 ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ไอตัวลบ 1 ข้างหลังยังคงอยู่เหมือนเดิมเนาะ ครูเปลี่ยนอันนี้เป็นวงเล็บใหญ่หน่อย เป็นวงเล็บแข็งก็ได้ นะคะ ลบ z ยกกำลังสองบวก 4 เท่ากับ 0 นะคะ ยังจัดไม่เสร็จเนาะ ก็เป็น x กำลังสองบวก 4 นะคะ กระจาย 4 เข้าไป 4 คูณ y ลบ 1 ทั้งหมดยกกำลังสองลบ 4 นะคะ ลบ z ยกกำลังสองบวก 4 เท่ากับ 0 นะคะ ก็ พจน์นี้ ลบ 4 ใช่ไหมพจน์นี้บวก 4 หายไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือเพียงแค่ x ยกกำลังสองบวก 4 y ลบ 1 ทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ เท่ากับ z ยกกำลังสอง จะเห็นได้ว่า กราฟนี้นะคะ เป็นกำลังสองทุกพจน์เลยนะคะแล้วก็จะมีพจน์หนึ่งที่มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นกราฟรูปแบบนี้มีอยู่แบบเดียวเลยนะคะจะเป็นรูปอื่นไม่ได้นอกจากเป็นกราฟรูป กรวยนะคะหรือโคนนะคะ อันนี้ เป็นกราฟ รูปกรวยนะคะ หรือว่าโคน นะคะเรายังจำได้เนาะถ้าเรานึกคร่าวๆนะคะกราฟรูป โคนจะเป็นลักษณะประมาณนี้ ใช่ไหม อันนี้คือนึกคร่าวๆใช่ไหมคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะวาดให้ได้แบบนี้นะคะทีนี้เทคนิคในการที่เราจะวาดกราฟรูปนี้นะคะก็ง่ายๆนะคะถ้าเราได้วงรี2วงใช่ไหมแล้วก็จุดตรงกลางก็คือจบแล้วถูกไหมคะเราที่เหลือเราก็ลากเส้นตรงเชื่อมต่อกันเท่านั้นเองนะคะ เราก็มาดูว่าตัวนี้นะคะมันเป็นกราฟของกรวยทางตามแกนไหนเราจะได้สมการวงรีตามแกนไหนนะคะก็ตัวนี้นะคะจะเป็นกรวยตามแนวแกน z เดี๋ยวเราจะกำหนดให้ z เท่ากับ k นะคะแต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นมันมีพจน์คือ y ลบ1ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้วิธีการย้ายแกนไปอยู่ที่แกน x prime y prime z prime นะคะโดยที่เราให้ y ลบ1เท่ากับ0จะได้ y เท่ากับ1ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นจุดกำเนิด ของแกน x prime y prime z prime จะอยู่ที่ จุด คือ x เป็น0เหมือนเดิมเพราะว่าไม่ได้ย้ายนะคะ y คือ1ส่วน z คือ0นะคะ เราจะได้สมการใหม่เป็น x prime ยกกำลัง2บวก 4 y prime ยกกำลัง2เท่ากับ z prime ยกกำลัง2นะคะ แล้วเมื่อกี้เราได้เกริ่นไว้คร่าวๆแล้วว่าเราจะต้องไปที่ z เป็นค่าคงที่ใช่ไหมเราถึงจะได้วงรีนะคะเพราะฉะนั้นเรากำหนด z เท่ากับ k นะคะก็จะได้ x prime กำลัง2บวก 4y prime ยกกำลัง2เท่ากับ k ยกกำลัง2นะคะก็ถ้าเรากำหนด k เป็น0จะได้จุดถูกไหมคะ k เท่ากับ0จะได้ จุด กำเนิด 0 0 0 ในพิกัดพรามนะคะ ถ้า z เท่ากับเรากำหนดอะไรดีเอา 4 แล้วกันเนาะจะได้มีพื้นที่วาดนิดหนึ่งก็จะเป็น x prime กำลัง2บวก 4 Y prime กำลังสองเท่ากับ 4 นะคะ 4 ยกกำลังสองก็เป็น 16 เราก็ วงรีเนาะ วงรีตัวนี้เราหาจุดตัดเนาะ ถ้า x prime เท่ากับ 0 เราจะได้ y prime เท่ากับ 2 ถูกไหมคะ เพราะว่ามันเป็น ครูคิดช้าๆก็ได้ y prime กำลังสองเท่ากับ 4 ยกกำลังสองหารด้วย 4 ก็คือ 4 นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น y prime จะมีค่าเท่ากับบวกลบ 2 ถ้า y prime เท่ากับ 0 จะได้ x prime เท่ากับ บวกลบ 4 ถูกไหมคะ เราได้จุดเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาไปลงในแกนพิกัด x prime y prime z prime นะคะ ครูวาดตรงนี้แล้วกัน จุดพิกัดพรามของเราก็คือ 0 1 0 นะคะ จุดนี้ 0 1 0 นะคะ เพราะฉะนั้นย้ายแกนไปอยู่ที่จุด 0 1 0 จุดนี้แล้วกันเนาะ ลากเส้นไปนะคะ ในแนวตั้งฉาก แกนนอนยังคงเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็แกนนี้ขนานกับแกน x นะคะ แกนใหม่ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแกน x prime y prime แล้วก็ z prime นะคะ ใส่จุดนิดนึงนะคะ จุดนี้คือจุด 0 1 0 นะคะ แล้วก็ จุดกำเนิดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดที่เรามีกราฟด้วยนะคะ จุดที่เรามีกราฟ แล้วก็กราฟจะอยู่ที่ z เท่ากับ 4 กับ z เป็น 4 z เป็นลบ 4 ได้ไหม ได้นะคะเป็นบวกลบ 4 ค่าเท่ากันนะคะ ก็ เป็นจุดนี้แล้วกันเนาะ จะพยายามลากแกนให้มันขนานกันนะคะเวลารูปมันจะได้ลงพอดี ระยะนะคะก็จะต้องเทียบกับแกน x prime y prime z prime ถูกไหมคะก็คือเราให้ x prime เป็น0 y prime เป็นบวกลบ2มันจะเทียบกับแกนนี้นะคะ ก็คือระยะ2หน่วยก็คืออันนี้เทียบกับแกน อันใหม่นะคะ ก็คือ2หน่วยนะคะส่วน x เป็นบวกลบ4x อยากให้สั้นๆหน่อยเดี๋ยวไม่สวยนะคะ ก็สเกลเป็น4อยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะ เราก็วาดวงรีออกมา นะคะทำนองเดียวกันนะคะข้างล่างนะคะก็ จุดประมาณเดียวกัน นะคะ ได้จุดแล้วปุ๊บนะคะก็ไปลากเส้นเชื่อมเนาะแกน x นะคะ y กับ y y y ข้างหน้ากับ y ข้างหลังนะคะ y ซ้ายกับ y ขวา อย่างนี้นะคะ นี่มันจะไขว้กันนะคะเส้นจะไขว้ แล้วก็เส้นตรงนี้นะคะ ข้างหน้านี้ ข้างหลังมันเป็นเส้นประนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นเส้นประ ตัวนี้จะเป็นเส้นทึบ นะคะ นะคะก็ จะได้รูปนี้นะคะเป็นรูปกรวยหรือรูปโคนนะคะของ สมการที่จะต้องมีการย้ายแกนเนาะหลักการในการวาดอย่างที่บอกคือง่ายๆหาให้ได้ว่าวงรีอยู่ตรงไหนนะคะเราก็สามารถที่จะวาดกราฟรูปกรวยนี้ออกมาได้แบบนี้นะคะ